สวัสดีค่ะเพื่อนมามากินข้าวเสร็จแล้วก็ พาหมามาเดินป่าแป๊บนึงค่ะ เพราะว่า พ่อบ้านเขาจะ ไปดูบอลบลูเบอรี่บลูเบอรี่ก็ออกดอกอยู่นะคะ ตรงนี้นี่พี่น้องนี่เห็นบ่บลูเบอรี่ ป่าเนาะค่ะเนาะ ไปเดินนำหน้าเลยไม่อัดคลิปลูก ดอกไม้เดินชมโอ้บลูเบอรี่อันออกออกดอกหลายอยู่เด้พี่น้องนี่เมนเบิดนี่ต้นน้อยๆนึง มาฮัลโหลอะไรล่ะไปเดิน คนละปวดหัวน้ำเด็กน้อยพี่น้อง เบิ่ง อันลังเทียต้นสมบูรณ์เนี่ยเนี่ยเนี่ยต้นที่ยาวๆกับบ่แม่นว่าสิมีดอกเด้ต้นบลูเบอร์รี่นะ ดูนะคะเพื่อน ดอกไม้ยังเดี๋ยวข่อยสิไป ไปจอบเบิ่ง เบิ่งเห็ดเห็ดผึ้งหวานจักหน่อยพี่น้อง คนอื่นคนน่าสิเอาไปเบิดแล้วล่ะข่อยคิดว่านะ พามาเดินป่าเนาะโอ้ย ออกดอกอยู่เด้ล่ะบลูเบอร์รี่น้อยๆนี่ย่างไปบ่ได้พี่น้องสิเหยียบมัน เพราะว่าต้นมันน้อยหลาย ต้นสน มาค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้เอาโทรศัพท์อีกเครื่องมา เซ็งมากเลยอะเดินเลาะดูแถวๆนี้แหละ นะลูกข่อย วีดฝ่ายวีดฝ่ายใส่กันอยู่เงียบๆพี่น้องนี่ก็ต้นบลูเบอร์รี่ด้วยค่ะเด้อนี่ มันออกดอกเป็นบางต้นโอ้อันนี้ต้นนี่ดกอยู่เด้นี่พี่น้อง ดกอยู่นะคะนี่ อืม ออกดอกดกอยู่ นี่เห็นบ่ กว่าจะได้กินพี่น้องหน้าหนาวเขามาพอดี เพราะว่ามันมันออกช้ากว่าประเทศอื่นเขาอะค่ะเพื่อนๆประเทศอื่นเขาอาจจะได้ เฮ้ยอย่ากรีดกรานแม่บอกว่าไม่อัดคลิปใช่ไหม ห่วยเบิ่งต้นสน ผัวข่อยกับพาหมา แล่นทั้งพุ่นพี่น้องข่อยก็ พาเด็กน้อยแวะมาทางนี่ เอาจักสามสี่ห้านาทีเนาะพี่น้องเนาะ ไม่มีวี่แววว่าจะเห็นเห็ดนะคะเพื่อน โอ้ยทำไมวิ่งออกไปถนนกันนะเด็กๆหยอกกันพี่น้องมัน มึน อะไร ไม่เอาไม่อัดคลิป โอเลิฟไม่อัดคลิปอยู่ลูกมีมารยาทนิดนึงสิเออ เอเลียส ไปแกล้งน้องทำไมลูก
มันเอาโทรศัพท์ลงไป แล้วก็ ไปแท็กซ่า เอ้ย ไปแท็กซ่า
ไอคนตัวเล็กเหรอ
ผู้หญิงที่คิดว่า ทุกคนใช่ตัวเล็กอะ เราไปส่งรูปภาพน้องเป็นแบบนี้
<laughs> แกชอบเล่นอะไรแปลกๆสนุกสนุกแกก็ทำไปแล้วแกไม่ต้องโวยวายนะลูกนะ
เหนื่อยมากเลยอะ
อ่ะถอยไป มาค่ะเดินป่าด้วยกัน เฮ้ยบ่มีเห็ดอีหยังขึ้นพ่อดอกพี่น้องเอ้ย ขนาดฝนตกไปหลายวันอยู่นะยังไม่มีอะไรขึ้นมาเลย ขึ้นซ่าก็มูพี่น้องทั้งนี้ทั้งอื่นเขาอาจจะได้เก็บนี่แล้วล่ะ แต่ทั้งนี้ก็บ่ค่อยเห็นเขาจะขึ้นมาช่วง จะใกล้หน้าหนาวอะค่ะเพื่อนๆสิงหากันยา พุ่นน่ะ วิวสวยๆนะคะในป่า เราก็มาเดินผ่อนคลายเนาะค่ะเนาะ เบิ่งนิดหน่อยเนาะ พี่เล็กอย่าแกล้งน้องดิลูกอะไรเนี่ย สำรวจป่าด้วยกันนะคะ เพราะฝนตกเขาก็จะเขียว ชุ่มชื้นแน่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ พาเดินพาเดินค่ะเพื่อนๆ โอ้ยเสียงแหม่งึดหลาย ข่อยได้พ่นหูดังได้เมื่อคืนนี่พี่น้องก็ว่าข่อยสิบ่พ่นข่อยพยายามหลีกเลี่ยงพวกไอ้แนวพ่นแบบที่เป็นสารสเตียรอยด์ไหม อืมแต่ว่า ฉีดไปเทื่อนึงแล้วเมื่อคืนนี่บ่ไหวอีหลี ส่วนมากข่อยจะใส่น้ำเกลือล้างหูดังเนาะค่ะเนาะ ดูนะคะเพื่อน <sighs> กิ่งกิ่งของป่า กิ่งของสน หอมผักขะแยง หอมอีหยังบ่รู้ล่ะ ผู้ใดน้อแกงหน่อไม้ พะนะ ฟังเสียงนกเด้อพี่น้องเด้อ เออ ฟังเสียงนกร้องเจี้ยวๆอยู่ทางโน้นนะคะ ใครอยู่ดอกพอสิได้คลิปลงในจักคลิปหนึ่งเนาะค่ะเนาะคลิปยาว
กว่าจะวิ่งได้โทรศัพท์ได้เนี่ย
ใช่ไหมเมื่อยเลยใช่ไหม
ใช่
อาหารย่อยหรือยัง
ถ่ายรูป อาหารย่อยละ
พี่น้องเอ้ย ต้นต้นมันเป็นตาตายที่พี่น้อง สภาพต้นนะ แต่ว่ายอดมันยังมีใบอยู่ได้หน่อยนึง <laughs> เอาสักเจ็ดนาทีเนาะพี่น้องเนาะกำลังสวยงามพะนะ มันจะมีเห็ดบางชนิดที่แบบว่ากินได้แล้วมันมันจะขึ้นใต้ต้นชนิดนี้ค่ะเพื่อน มันอันนี้มันไม่ใช่ต้นสนนะมันมันต้นชื่อต้นคนละแบบกัน แต่ว่าเราไม่เคยเจอนะคะอยู่ฝั่งนี้ น่าจะเป็นภาคเหนือของไอซ์แลนด์นะได้อยู่ มีอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ ทางนี้ก็เห็ด เห็ดไข่ขึ้นหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าข่อยก็บ่ค่อยกินข่อยก็บ่กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะคะเพื่อน อากาศดีอยู่กับหนาวๆอากาศกำลังดีล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ